สวัสดีครับ ในตอนนี้นะครับเป็นเรื่องของการสร้างข้อสอบนะครับ เมื่อเราต้องการสร้างข้อสอบนะครับ ให้ไปที่เครื่องแม่นะครับ ในห้องเซิร์ฟเวอร์หรือเครื่องอาจารย์นะครับ ในห้องเรียนนะครับ แล้วแต่ที่เราเซตไว้นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมสร้างข้อสอบบนเดสก์ท็อปนะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะเปิดหน้าจอหลักนี้ขึ้นมานะครับ เป็นโปรแกรมสอบพิมพ์สัมผัส ในส่วนของโปรแกรมสร้างข้อสอบนะครับ ตัวนี้เนี่ย จะประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ ก็คือ ตัวเตรียมสนามสอบ สรุปผลสอบ แล้วก็พิมพ์เอกสารนะครับ ในการสร้างข้อสอบเนี่ยเราจะใช้ส่วนของเตรียมสนามสอบนะครับ ให้อาจารย์กดปุ่มเตรียมสนามสอบปุ๊บ นะฮะเขาจะให้เลือกว่าจะ สร้างเองทั้งหมด ก็คือมันจะ คลีนเลยจะไม่มีอะไรให้มาเลยนะครับ แล้วก็ มีแก้ไขคำอธิบายและข้อสอบ และแบบสอบจากไฟล์ที่มีอยู่แล้ว อันนี้คือเลือกแก้ไข นะครับ จากไฟล์ที่มีอยู่แล้ว หรือ สร้างใหม่นะครับ โดยใช้แบบทดสอบสำเร็จรูปที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือต้นแบบนะครับ อันนี้ผมจะลองให้ดูแบบที่สร้าง ใหม่เองทั้งหมดนะครับ เมื่อกดสร้างแบบทดสอบใหม่เนี่ย หน้านี้จะเป็นหน้าที่อธิบายว่า เราจะต้องกำหนดอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วมันจะมี 4 ข้อนะครับ ก่อนข้อ 1 มันจะมีเรื่องคือเรื่องของ ชื่อแบบทดสอบนั่นเองนะครับ ชื่อแบบทดสอบก็จะใช้สำหรับ ให้ นักศึกษานะครับดู ว่า ข้อสอบนี้มันคือข้อสอบอะไรนะครับ พอข้อสอบนั้นเนี่ย แสดงขึ้นเราก็จะสามารถเช็คได้ว่านักศึกษาป้อนรหัสข้อสอบถูกไหมนะครับ หรือว่ามีการ ดึงข้อสอบมาถูกไหมนะครับ แล้วถึงค่อยไปกำหนดคำอธิบายข้อสอบนะครับ ก็คือคำอธิบายว่าข้อสอบนี้เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ แล้วก็ กำหนดเวลาและส่วนสุดท้ายก็คือกำหนดข้อความที่ใช้เป็นแบบทดสอบนะครับ กดปุ่มต่อไปเพื่อตั้งชื่อข้อสอบนะครับ ตรงตั้งชื่อข้อสอบเนี่ย จะต้องตั้ง เพื่อให้สามารถที่จะ สื่อสารกันได้ว่าข้อสอบนี้เป็นอะไร เช่น ข้อสอบกลางภาค ปีการศึกษา 25557 นะฮะเป็นต้นนะครับ วิชา พิมพ์ดีดไทยเบื้องต้น นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการสอบแนะนำว่าให้ใส่ ชื่อห้องเข้าไปด้วยนะครับ หรือชั้นห้องปวช ห้อง 1สมมตินะครับ ตรงนี้เพื่อที่ว่าเวลาที่ เราต้องการที่จะ ให้นักศึกษาเนี่ย เลือก ข้อสอบได้ถูกนะครับ สมมุติเราจะแยก ผลสอบนะครับเป็นห้องๆนะครับ แล้วก็ต้องสร้างไฟล์ข้อสอบไปเป็นชุดๆนะครับ และรหัสข้อสอบก็แตกต่างกันออกไปอีกนะครับ มีรหัสข้อสอบเราก็จะใส่ไม่ซ้ำกันแต่ละห้องนะครับทำให้สามารถ ที่จะสรุปผลสอบ ออกมาแยกเป็นห้องๆได้นะครับ โดยใช้รหัสข้อสอบช่วยนะครับ ถ้ามีหลายห้องก็ต้องทำ หลายชุดนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มต่อไปนะครับ คำอธิบายข้อสอบนะครับ ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ เช่น เราสอบ2ครั้งครั้งที่10เป็นคะแนนนะครับ คิดคำนวณคำอย่างไรนะครับ แล้วก็กฎระเบียบในห้องต่างๆ ตัวนี้เรามี เรียกว่าต้นแบบให้นะครับ อยู่ใน ฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้เลือกอ่านข้อความจากแฟ้มนะครับ จากนั้นเนี่ย ไปที่ Drive C นะครับ อันนี้พอดีมันเป็น Windows 8 นะครับ มันก็จะดูยากนิดนึง Windows 8 มันต้อง แทนที่เป็นคอมพิวเตอร์ก็จะเป็น This PC นะครับ ในเวอร์ชัน Windows 8.1 ด้วยนะครับ เลือก Drive C นะครับ แล้วก็เลือก โฟลเดอร์ที่เรา ติดตั้งไว้นะครับ พิมพ์เซิร์ฟเวอร์ 2504 นะครับ เวอร์ชันนี้ นะครับ จากนั้นเลือก Sample นะครับ จากนั้นก็เลือกคำอธิบายข้อสอบ สมมติว่านี่เป็นภาษาไทยนะครับ เขาก็จะดึงตัวอย่าง ขึ้นมานะครับ จะเห็นไหมครับ เป็นสอบมี2ครั้ง ครั้งที่ดีที่สุดเป็นคะแนน กี่นาที ตรงนี้เราแก้ให้ถูกนะครับ แล้วก็ ฟังคำสั่งจากกรรมการ การวัดความเร็วเป็นอย่างไรนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มต่อไปนะครับ ให้กำหนดเวลาเช่น 10 นาทีแล้วก็ใส่ 10 ถ้ามีวินาทีแล้วก็ใส่ได้ 30 วิหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าปกติเราก็แนะนำให้เป็นนาทีนะครับ เป็นมาตรฐานนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มต่อไปนะครับ แบบทดสอบนะครับ สามารถที่จะ ดึง จะพิมพ์เข้าไปเลยก็ได้นะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ สมมติเรายังอยู่บทแรกอยู่เราจะทำควิสใช่ไหมครับ เราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้ แล้วก็กดปุ่มข้างล่างนะครับแสดงตัวอย่างข้อสอบ ก็จะเห็นว่ามันจะมี ช่องไฟนะครับ เหมือนการสอบจริงนะครับ 14 นะครับ ที่เรียก 14 ตัวท้ายบรรทัดแสดงถึงจำนวนดีดนะครับ ของบรรทัดนั้นที่เราจะนำมาคิดคำนวณนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้ได้ ประมาณ 40 นะครับ ไม่ควรจะให้เกิน 40 ดีดนะครับ สมมติถ้ามันเกิน มันก็จะเห็นเลยว่าเกินออกไปนะครับ ให้เราทำยังไงนะครับ ให้เราตัดขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ มันก็จะ ขึ้นมาที่ บรรทัดใหม่นะครับ ถ้าพิมพ์ภาษาไทยก็เป็นภาษาไทย ถ้าพิมพ์ภาษาอังกฤษก็เป็นข้อสอบภาษาอังกฤษอัตโนมัติโดยไม่ได้สนใจนะครับว่า เราจะไปบอกว่าข้ออันนี้เป็นโจทย์ภาษา ไทยแต่พิมพ์อังกฤษเข้าไปมันก็จะเป็นโจทย์ภาษาอังกฤษนะครับ จริงๆเราจะใช้ฟหกดดีกว่า เพื่อให้ตรงกับ หัวข้อสอบ นะครับ อันนี้ที่ 40 เนี่ยจะเป็นช่องตัวอักษรช่องที่เห็นเป็นช่องสี่เหลี่ยมนี่นะครับ แต่จะไม่ใช่ จำนวนดีด ไม่ใช่จำนวนดีดนะครับต้องขอโทษที่ไม่ใช่จำนวนดีดแต่เป็นช่องไฟนะครับ เพราะฉะนั้นตัวสระวรรณยุกต์ลอยนะครับ วรรณยุกต์นะครับสระลอย ก็จะ ไม่ได้นับ สมมติว่ามีไม้เอกขึ้นมาตัวหนึ่ง สมมติว่ามีไม้เอกขึ้นมาตัวหนึ่ง จาก 39 บรรทัดบนก็ยังเป็น 39 อยู่นะครับ อันนี้เพื่อที่ให้เราจัดหน้ากระดาษนะครับได้ถูกต้องนะครับ นอกจากการที่เรา จะสามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ เราก็สามารถ พิมพ์ใน Word ที่บ้านหรือนี่ที่โต๊ะทำงานแล้วนำมาลง ใน โปรแกรมได้นะครับ โดยเซฟเป็นไฟล์ .txt นะครับ เวลา เซฟใน Word ก็ให้เลือก Save as นะครับ แล้วเลือกนามสกุลไฟล์เป็น .txt นะครับ ตัวอย่างเช่นในนี้ผมมีโจทย์ การแข่งขันปีแรก ๆ เลยนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง เปิดขึ้นมาปุ๊บเขาจะดึงขึ้นมาเลยนะฮะ ดึงโจทย์ขึ้นมาเลย ทันที นะครับ โจทย์อันนี้พอดีจัดย่อหน้ามาแล้วนะครับถ้าข้อความยังไม่ได้จัด นะครับ ก็ต้องมาตรวจสอบดูกันอีกทีนึงนะครับตัดข้อความให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าต้องการ เก็บ โจทย์นี้ไปทำต่อที่บ้านนะครับก็กดส่งออกนะครับ หรือว่าต้องการพิมพ์โจทย์ตัวนี้นะครับออกมาดูนะครับ อาจจะไปเราอาจจะพิมพ์มือแล้วก็ กดส่งออก เพื่อเก็บเอาไว้นะครับไปพิมพ์ต่อ หรือเมื่อพิมพ์โจทย์เองเสร็จแล้ว ในกรณีที่พิมพ์โจทย์เองนะครับในนี้อยากที่จะไปตรวจคำผิดที่บ้านพิมพ์ออกมา กดสั่งพิมพ์ได้นะครับจะเลือกพิมพ์จากเครื่องปรินเตอร์ที่ถูกติดตั้งไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์นี้แล้วนะครับหรือในระบบ network นะครับ เมื่อเสร็จแล้วกดปุ่มต่อไปนะครับ เพื่อที่จะเก็บบันทึกนะครับ อันนี้จะแสดงถึงโฟลเดอร์ที่เก็บไว้นะครับเรามีโฟลเดอร์ Teacher อยู่ในโปรแกรมด้วยนะครับสามารถที่จะเก็บในนี้ก็ได้หรือจะเลือกโฟลเดอร์อื่น เลือกแฟ้มอื่นที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ หรือจะเป็นเครื่องใน network แล้วแต่ ที่เราเซตเอาไว้สามารถที่จะไปเลือกแฟ้มอื่นได้ นะฮะ อันนี้อยู่ใน sample ก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้แล้วแต่ นะครับก็ตั้งชื่อไฟล์ไปสมมุติว่าเป็น ข้อสอบคือข้อสอบภาษาไทยก็ได้นะครับ ข้อสอบกลางภาคไทย 57 ปวช ห้อง 1อันนี้ก็คือ เป็นตัวแล้วกด save นะครับเขาจะสร้างนามสกุลไฟล์ txt ให้นะครับ แล้วก็กดจัดเก็บ นะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับการเตรียมสนามสอบ สร้างข้อสอบแบบสร้างเองหมดเลยนะครับ ถ้าหากต้องการนะครับที่จะสร้างข้อสอบนะครับเป็นลักษณะ ใช้ต้นแบบนะครับกดเตรียมสนามสอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราไปเลือกแก้ไขแทนที่จะสร้างเองทั้งหมดนะครับไปเลือกข้อ 2 เลือกจากไฟล์ที่มีอยู่แล้วแล้วก็เลือก ถ้าเลือกจากต้นแบบก็คือเลือกข้างล่างถ้าเลือกจะอ่านกับแฟ้มจากแฟ้มก็คือสมมติถ้าเกิดว่าเราจะแก้ไข ไฟล์ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อสักครู่นี้จะแก้ไขจะแก้คำอธิบายแก้ชื่อแก้อะไรเราก็มากดเลือกอ่านจากแฟ้มนะฮะ เขาก็จะอ่านขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับตั้งแก้ได้หมดนะครับ แก้ได้ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับ สร้างแล้วก็จัดเก็บไปอีกรอบหนึ่ง นะครับหรือ เรามีโจทย์ต้นแบบอยู่นะครับเลือกแก้ไข และชื่อเลือกจากต้นแบบก็คือโจทย์ที่อยู่ในโปรแกรมพิมพ์สัมผัสนะครับ โปรแกรมที่ใช้สอนพิมพ์นะครับจะมีโจทย์ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับให้เลือกนะครับ ที่จะ เลือกนำมาใช้สอบย่อยก็ได้นะฮะหรือสอบประจำชั่วโมงก็ได้ นะครับอันนี้แล้วแต่เลือกขึ้นมา เราจะบอกว่า ฝึกไปแล้วนะฮะ เดือนหนึ่งเราจะอาจจะมีควิสกันครั้งหนึ่งนะครับเช่นเราจะสุ่มสมมติสุ่มมาจากบทที่1ถึง10เราจะ ครูจะสุ่มขึ้นมาเพื่อให้เรานะครับ ได้สอบย่อยกันหรือ ทำนองนี้นะครับเราเลือกขึ้นมา จากต้นแบบปุ๊บ เขาก็จะให้ตั้งชื่อข้อสอบใหม่เลย นะครับแล้วก็เป็นตั้งชื่อไปสอบย่อย ครั้งที่1ปีการศึกษาอะไรนะครับก็ว่าไป ภาคต้นภาคที่1ภาคเรียนที่1ปีการศึกษา557นะฮะปวชห้อง1นะครับ กดปุ่มต่อไปอ่านคำอธิบายเลือกผมไปเร็วๆนะครับเลือก คำอธิบายข้อสอบขึ้นมานะครับ กลับไปแก้ สมมตินี้โจทย์1นาทีนะครับ กลับไปแก้เวลานะครับแก้ อ๋ออันนี้2นาทีนะครับโจทย์อันนี้2นาที1นาทีสั้นไปนิดนึง โจทย์2นาทีนะครับแล้วก็ เป็นตัวอย่างข้อสอบนะครับเราอาจจะ เบิ้ลได้นะครับเพื่อที่เผื่อบางคนพิมพ์เป็นแล้วพิมพ์เร็วนะครับ เขาก็จะได้ทำ เนี่ยกด ผมก็ Copy นะครับ เลือกคลุมนะครับ ข้อความนะครับแล้วกด Ctrl C นะครับเป็นอันนี้เป็นใช้ได้ เป็นปุ่ม Hotkey เรียกว่า ปุ่มลัดที่สำหรับ คัดลอกข้อความนะครับ แล้วก็กด Ctrl V Victory นะครับ เพื่อที่จะ วางหรือ paste ลงไปนะครับ เขาก็จะ โปรแกรมก็จะ paste ข้อความมาให้นะครับกด enter ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็ Ctrl V มันก็จะพิมพ์ขึ้นมา ให้นะครับ เราก็ กดปุ่มต่อไปนะครับ แล้วก็จัดเก็บ เลือกไฟล์นะครับ ตั้งชื่อเป็น สอบย่อย ข้อสอบย่อย นะครับ ครั้งที่ 1 ภาค 1 57 ปวชห้อง 1 อย่างเงี้ยนะฮะเพื่อที่เราจะได้ทราบว่าอันนี้คือ ข้อสอบที่เราจะ ต้องเลือกมาใช้ตอนที่สร้างรหัสข้อสอบนะครับ แล้วก็กดจัดเก็บ นะครับ นี่ก็คือวิธีการสร้างข้อสอบนะครับ ทั้ง 3 แบบนะครับ สร้างเองทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่า จะแก้ไขจากไฟล์ที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือสร้างจากต้นแบบนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ